เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายหนักหน่วงในช่วงนี้ควรสำรองเงินเอาไว้จะปลอดภัยที่สุดเรื่องของการงานช่วงนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยมากเพราะต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์แถมการแข่งขันสูงอีกด้วยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ต่างคนต่างเหนื่อยเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันส่วนคนโสดอย่าเพิ่งจริงจังกับความรักเพราะคนที่เข้ามาในชีวิตยังไม่ใช่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคุณยังสามารถหารายได้ได้เรื่อยๆแต่หากระวังเรื่องการเงินหน่อยจะดีที่สุดเรื่องของการงานถือว่าดวงชะตาของคุณดีขึ้นจะทำอะไรก็ราบรื่นไม่ติดขัดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ที่ยอมเหนื่อยและยอมทนก็เพื่อคนรักทั้งนั้นส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปด้วยใจเหงาๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เพราะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเยอะมากแต่ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนเรื่องของการงานตอนนี้งานของคุณอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองเพราะจะพึ่งพาผู้อื่นไม่ได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักยังดียังคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนดีที่มีอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะเหนื่อยกับการหาเงินแต่พอได้เงินเข้าปั๊บเงินก็ออกปุ๊บเรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงานโดยเฉพาะงานที่คุณทำในขณะนี้เริ่มฉายแววความสำเร็จแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนก็ไม่ได้ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนดีแต่ยังไม่ใช่คู่ครองของคุณในทันทีทันใดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีรายได้จากความอุตสาหะส่วนรายได้ทางอื่นยังไม่มีเข้ามาเลยเรื่องของการงานความก้าวหน้าของคุณจะก้าวหน้าเรื่อยๆแม้จะเข้ามาช้าแต่อนาคตของคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะทั้งคู่ได้เจอปัญหาอะไรมามากมายส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแบบค่อยเป็นค่อยไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคุณยังสามารถหาเงินได้เรื่อยๆถ้ายิ่งรับจ็อบเสริมก็ยิ่งมีโอกาสรับทรัพย์รัวๆเรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงานมากขึ้นแต่อย่าท้อใจไปเสียก่อนเพราะจะสมหวังทีละเรื่อง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความรักของคุณเรื่อยๆเอื่อยๆจนบางทีคุณก็ต้องเบื่อส่วนคนโสดมีเกณฑ์โสดต่อไปยาวนานแสนนานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบกระทันหันสายฟ้าแลบเรื่องของการงานช่วงนี้จะต้องเหนื่อยจะต้องสู้จะต้องลุยลูกเดียวถึงแม้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ตามเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักมั่นคงส่วนคนโสดจะได้พบคนดีๆที่นานๆจะเจอกันสักทีดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ